วิธีสร้างความโรแมนติกพิชิตใจคนรักข้อ 1 เปลี่ยนห้องนอนให้สวยแปลกตา ห้องนอนเดิมๆที่คุณกับแฟนเคยนอนนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าเบื่อแล้วไม่ตื่นเต้นแล้วไม่เร้าใจแล้ว ดังนั้นนะคะ คุณควรที่จะตกแต่งห้องนอนใหม่หมดเลยนะคะเซอร์ไพรส์แฟนคุณนะคะ ด้วยการที่ไปซื้อผ้าปูที่นอนเซตใหม่มาเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะคะ เอาเป็นสีที่แบบว่าหวานๆนะคะ แล้วก็ไปซื้อแจกันนะคะ มาวางนะคะ ข้างเตียงไปซื้อดอกไม้สดดอกกุหลาบนะคะ มาปักลงไป แล้วก็ซื้อเทียนหอมนะคะ มาจุดในห้องนอนเนี่ยหอมฟุ้งเลยนะคะ เพราะว่าห้องนอนที่หอมนะคะ จะสร้างความสดชื่น สร้างความโรแมนติกให้กับคู่รักด้วยนะคะ แล้วก็มีโคมไฟนะคะมาเปิดเนี่ยให้ห้องคุณมืดมืดสลัวสลัวเพราะห้องที่มืดมืดสลัวสลัวนะคะ จะสร้างความตื่นเต้นเร้าใจกับคู่รักด้วยนะคะ และเมื่อแฟนคุณนะคะเขาเดินเข้ามาในห้องนอน เขาจะรู้สึกว่าว้าวและรู้สึกว่าเซอร์ไพรส์ที่คุณเตรียมห้องนอนที่โรแมนติกมากๆให้กับเขานะคะ ข้อ 2 ใส่ชุดนอนเซ็กซี่ สาวๆ คนไหนนะคะ ที่ใส่แต่แบบชุดนอนเดิมๆ เสื้อยืดกางเกงขาสั้นนะคะ แล้วก็ใส่ชุดนอนลายการ์ตูนแบบว่าเหมือนสมัยที่เราเป็นเด็กๆนะคะ หยุดใส่แบบนี้ได้แล้วนะสาวๆไม่ดีไม่เอานะคะ เพราะว่าผู้ชายเนี่ยเขาไม่ตื่นเต้นไม่เร้าใจแน่นอนที่เห็นแบบว่าแบบนี้เดิมๆนะคะ คุณควรที่จะไปหาชุดนอนเซ็กซี่นะคะ แบบว่าชุดลูกไม้ ผ้าแบบว่าบางๆแนบเนื้อนะคะมาใส่ และเมื่อแฟนคุณเห็นคุณใส่ชุดนอนเซ็กซี่แบบนี้เขาจะรู้สึกว่าตื่นเต้นเร้าใจมากๆเลยแล้วเขาจะรู้สึกว่าอุ๊ยแฟนฉันเปลี่ยนไปอ่ะสวยเซ็กซี่เร้าใจกว่าเดิม ข้อ 3 นะคะ นวดผ่อนคลายนะคะ เมื่อคุณนะคะสองคนเนี่ยมาอยู่บนเตียงแล้วนะใช่ไหมคะ คุณก็เริ่มนวดผ่อนคลายกับเขานะคะ อาจจะนวดตามแขนก่อนนะคะ แล้วก็ไปที่ขานะคะ แล้วก็ลำตัวไม่ต้องใส่ oil ก็ได้นะคะ เพราะว่า oil เนี่ยจะทำให้ ดูเหนียวเหนอะหนะนะคะ เมื่อคุณเริ่มนวดผ่อนคลายเขาเนี่ยแฟนคุณเขาจะรู้สึกว่าสบายตัวแล้วก็รีแลกซ์มากๆ และการที่นวดให้แฟนนะคะ เป็นการแสดงความรักอีกแบบหนึ่งด้วยนะคะ แล้วแฟนคุณเนี่ยเมื่อคุณจับสัมผัสร่างกายเขาแน่นอนแหละผู้ชายเขาตื่นเต้นแน่นอนนะคะ เพราะเขารู้เลยว่าคุณต้องการอะไรกับเขา ข้อ 4 นะคะ จูบนัวเนียเพื่อสร้างบรรยากาศ เมื่อนวดผ่อนคลายเสร็จแล้วนะคะ คุณก็เข้าไปกอดเขาจูบเขานะคะ เพื่อนัวเนียเขาผู้ชายนะคะเขาจะรู้ได้เลยนะคะว่าถ้าแฟนเนี่ยมาจูบมานัวเนียเนี่ยต้องการอะไรนะคะ และเมื่อนั้นเขาก็ต้องการคุณเหมือนกันนะคะ และนี่ก็คือวิธีการนะคะที่จะสร้างความโรแมนติก ความประทับใจค่ะ ให้แฟนคุณเนี่ยรู้สึกว่าตื่นเต้น รู้สึกว่าเร้าใจ เหมือนกับว่ามีแฟนคนใหม่นะคะ แล้วเมื่อนั้นนะคะ ชีวิตรักของคุณชีวิตคู่ของคุณเนี่ยจะเป็นชีวิตรักที่แบบว่าหวานตื่นเต้นเร้าใจรักกันไม่เบื่อเลย ลองเอาวิธีการของครูนุชไปใช้ดูนะคะ